สวัสดีครับวันนี้ อีพาทำต้มส้มปลากระพงนะครับ เป็นอาหารของภาคใต้ ต้มส้มปลากระพงมีอะไรมั่ง มีน้ำเปล่า ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ เดือดเสร็จ ก็ใส่เครื่องลงไป มีหอมแดงหัวไกล ขี้มิน หัวเทียม ตั้งต่อครับให้น้ำเดือด ครับ พอมันร้อนสักนิดเรามาปรุงรสชาติกัน ใส่ชูรส ขาดไม่ได้เลยครับชูรส น้ำตาล ตัดปีบ ใส่เกลือ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำส้มโนดนะครับ ส้มโนดลงไปเลย จะออกเปรี้ยวหวานครับ พอน้ำมันปรุงแล้วนะครับใส่ปลาลงไปเลย ต้องการให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับแต่ว่าไม่เดือดปลามันอีก้าว นี่ต้มส้มปลากระพงสามเล นี่สำหรับปลาสามตัวนะครับ ถ้ามันเดือดก่อนนะครับจะแค่ก้นนะเดี๋ยวข้าวลาว คนได้สักพัก แล้วน้ำเดือดได้สักพัก ก็ชิมเลย ว่าร้อยไม้ ชิมเลยนะครับรสชาติออกเปรี้ยวกับหวานไม่เค็มนะครับ แล้วเบาไฟครับไม่ต้องไฟแรง กับไฟแรงน้ำมันยีขุ่นๆน้ำไม่สวย น้ำไม่ใสนะครับ พอเสร็จโรยต้นหอม ผมรับประทานได้ครับ ขอบคุณมากครับ คือ ต้มส้มปลากระพง ภาคใต้ครับ ถ้าไฟแรงปลามันงีเละเนื้อปลาไม่สวยมันไม่เป็นชิ้น ครับ